สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆ หลังเลิกงานครับ ออกมาเล่นท่งเล่นท่า เบิ่งน้ำครับ นี่น้ำคลอง บรรยากาศ ฝนตกติดต่อกันหลายมื้อครับ น้ำก็เริ่มล้นฝายอีกแล้วครับนี่ น้ำหลายแล้วครับ หลังจากที่ฝนงดไปประมาณเกือบเดือนหนึ่ง นี่ครับ มื้อนี้ก็จะออกมาใส่เบ็ดพร้อมครับ มื้อใส่เบ็ด 22 หลัง มากับเหยื่อเขียด เขียดอีโม่ครับ นี่พี่น้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ เห็นบ่พี่น้อง ข้าวกำลังเขียวชอุ่ม อีกจักหน่อยข้าวก็จะซุ่ม บุญข้าวสาก ตอนนี้ก็เขียวดีครับ จะพากันใส่ปุ๋ยรับรวงแล้ว บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนายามแลงครับ ถืกกินใบข้าว เดิมที่บริเวณแถวนี้ก็จะเป็นต้อนครับ เป็นต้อน บ่อนที่เป็นฝายนี่ ก่อนจะเคยเป็นต้อนครับ พี่น้องก็สิรู้จักต้อนอยู่ดอกเนาะ นี่ มายามต้อนก็จะลากขึ้นประมาณโน้นนี่แหละครับ ยามต้อน ยามที่หนึ่งได้เป็นหาบครับ ก่อนเป็นเด็กน้อย ปูปลานาน้ำก็จะหลายครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวนี้หลายแต่กะตัวน้อยครับ บ่คือสมัยเก่า สมัยเก่าจะตัวใหญ่เด้พี่น้อง หาอยู่หากินกะง่าย บ่คือทุกมื้อนี้ครับ ปลาก็มีอยู่ครับ บ่อนอยู่ หมายแห่งนี้ก็จะเป็นเซียนเบ็ด เซียนกะดี เซียนกบกระโดด กบยางก็ว่าไป ก็จะมาหมายนี่เป็นประจำ บางคนก็สมหวังได้ปลาค่อใหญ่ไป บางคนก็มือเปล่า นี่ครับ มื้อนี้ก็จะมาใส่เหยื่อเขียด ก็จะใส่ไปตามพุ่มนี่นำแน่ครับนี่ พุ่ม เพื่อดักปลาค่อใหญ่ แล้วก็จะไปนู่น ข้างถนน ขี่รถไปโซนนู่น หมาย หม่องใดเป็นตามีปลาน้ำไหลก็ใส่ไปครับ เดี๋ยวตอนแลงจั่งมาลุ้นกันเบิ่ง บ่ได้ถ่ายตอนใส่ให้เบิ่งเด้อครับ เพราะว่าเหยื่อเขียดค่อนข้างจะยุ่งยากครับ บ่ได้เอาขาตั้งมานำ ย้านโทรศัพท์ตกน้ำบ่คุ้มค่าครับ ครับ เดี๋ยวจั่งมาติดตามกันเบิ่งว่าจะได้บ่